สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูณัฐฐิญาภัคอีกครั้งนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ และในวันนี้ครูจะสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่คืออะไร การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนที่ของร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การสไลด์ วิธีปฏิบัตินะคะ ยืนปลายเท้าทั้งสองข้าง ชี้ไปด้านหน้า เข่างอเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าด้านหน้า ใช้ขาซ้ายหรือขาขวาเป็นขานำ โดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางด้านข้างค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอการปฏิบัติกันเลยค่ะ สอง การกระโดดขาคู่ วิธีปฏิบัตินะคะ ยืนตัวตรง ย่อเข่าลงโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหลัง ใช้แรงจากทุกส่วนช่วยสปริงตัวไปด้านหน้าค่ะ เราไปดูคลิปการปฏิบัติกันเลยค่ะ สาม การกระโดดเขย่งขาเดียว วิธีปฏิบัตินะคะ ย่อขาข้างที่ยืนรับน้ำหนักลงเล็กน้อย เมื่อออกแรงถีบขาจะเหยียดตรง ออกแรงส่งตัวและลงสู่พื้นด้วยฝ่าเท้าด้านหน้า ขณะเคลื่อนไหว แกว่งขาอีกข้างเพื่อรักษาสมดุล แขนงอและแกว่งเพื่อช่วยในการออกแรงส่งตัวค่ะ สามจุดหนึ่ง การกระโดดเขย่งขาเดียวไปข้างหน้า เราไปดูคลิปการปฏิบัติกันเลยค่ะ สามจุดสอง การกระโดดเขย่งขาเดียวถอยหลัง เราไปดูคลิปการปฏิบัติกันเลยค่ะ สี่ วิ่งซิกแซก วิธีปฏิบัตินะคะ วิ่งอย่างรวดเร็วในลักษณะซิกแซกอ้อมกรวยที่วางห่างกันประมาณ สอง เมตร จนครบทุกกรวยค่ะ ข้อแนะนำนะคะ หากอยู่ที่บ้านนะคะ ให้ใช้ขวดน้ำแทนกรวยนะคะ ขวดน้ำเติมน้ำครึ่งขวดแล้วก็วางไว้ได้เลยค่ะ เราไปดูคลิปการปฏิบัติกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนั้น การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังช่วยฝึกสมาธิในการควบคุมการเคลื่อนไหว และทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกปฏิบัติกันนะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาส่งครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ